ช้างเผือกเมืองชลหลวงปู่เหมือนวัดกำแพง ท่านคือหนึ่งในห้าเสือเมืองชลยุคสองท่านเป็นพระอาวุโสที่มีอายุยืนยาวเชี่ยวชาญด้านพุทธเวชและไสยเวทท่านเป็นผู้บุกเบิกก่อตั้งโรงเรียนวัดกำแพง เป็นคุณูปการต่อการศึกษาของลูกหลานชาวเมืองชลเป็นอย่างมากในยนะสำคัญของท่าน การศึกษาเป็นรากฐานที่ดีของชีวิต อีกทั้งหลวงปู่เหมือนท่านเป็นศิษย์เอกสายพุทธาคมและเป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่เจียมวัดกำแพง ได้รับการถ่ายทอดพระเวทอาคมมาโดยตรง วัตถุมงคลที่หลวงปู่เหมือนวัดกำแพงท่านสร้างขึ้นมา จึงมีมวลสารห้าเสือเมืองชลยุคแรกคือผงแต้งช็อกมหาเสน่ห์หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ผสมผงตีนิสิงเหของหลวงปู่เจียมวัดกำแพงของผู้เป็นลุง โดดเด่นด้านเมตตามหาเสน่ห์นิยม องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กหน้าแก้วหลังยันเจียม มีหลักการดูยังไงตามมาดูกันครับ ให้สังเกตเศียรด้านบนจะมีเส้นโค้งอยู่หนึ่งเส้นต้องคมชัด ข้อมือมีลักษณะเล็กและจะเว้าเข้าไปด้านใน ขอบข้างตัดเรียบแบนตั้งเป็นเหลี่ยมสัน พลิกหลังมาเป็นยันนูนอุณาโลม และขอบรอบๆตั้งขึ้นเป็นขอบกระด้ง ดูลักดูทองเก่าแห้งเป็นธรรมชาติ พิมพ์ใช่เนื้อใช่จ่ายตังค์ได้ครับ ใครอยากฟังเรื่องราวสาระความรู้ดีๆ ฝากกดไลค์กดติดตามและชมไลฟ์สดทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เวลา2 ทุ่มโดยประมาณ